วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดีทุกอันเลยอ่ะหนึ่งดิชุดนี้สวยไหมอ่ะ
ก็สวยทุกชุดแหละ
เนอะ
ถ้าฉันใส่นะ อย่างแกเนี่ยต้องไปดูคอลเลกชันหมากระเป๋านู่น
เดี๋ยวไหมเนี่ย
เดี๋ยวแกอิจฉาพอลล่าที่มีโอกาสได้หาชุดไปดูแฟนร้องเพลงใช่ป่ะ
อิจฉาสินะพอลล่าได้ไปดูจืดร้องเพลงแบบเปิดตัวแถมแฟนคลับป้าๆก็เอาขนมมาให้อีก ส่วนเลี่ยนะทำงานอยู่ร้านงกงกงกกับเจ้าของร้านแก่ๆหน้าเหี่ยวๆแถมทำอะไรก็ไม่เป็น
นี่ไปด่าอีททำไมแรงขนาดนี้ฮะ
ด่านะนั่นแหละ
ฉันรู้แต่ฉันไม่ยอมรับเองเว้ย
ว้ายนี่เลิกทะเลาะกันสักทีอุ้ยหนวกหู
สรุปชุดไหน
ชุดไปให้จืดเลือกดีกว่า
ห้ามส่งให้พี่จืดนะ แล้วเธอก็ห้ามไปงานอีเวนต์ด้วย
แกมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉันนะ ฉันเนี่ยแฟนจืดส่วนเธอมันแค่คู่จิ้นกระโหลงปอง
แต่คู่จิ้นกระหลงโปงอย่างฉันเนี่ยก็เป็นคนทำให้จืดดังส่วนเธออ่ะกำลังทำให้จืดดับ ยายหน้าหมองกระจอกกระแจง
ฉันจะทำให้จืดดับได้ยังไงอย่ามาเพ้อเจ้อยายปากปอกกระเพาะแพะ
นี่ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อเธอน่ะไม่รู้อะไรมีแฟนคลับที่เขาเลิกชอบจืดเพราะเปิดตัวแฟนหน้าตาอย่างเธอเนี่ยยายหน้าหนูก็แมว
โอ้นี่ก็ขยัน create หาคำมาด่ากันเนอะโอ้ยยายปากปอกกระเพาะแพะยายหน้าหนูก็แมว
ไม่ต้องพูด
ครับ
เป็นไงล่ะนะโดนด่าหน้ายู่เป็นปลาบู่ชนเขื่อนเลย ค่ะ จริงเหรอเทย่าที่แฟนคลับเลิกชอบจืดเพราะเปิดตัวแฟน
ก็ใช่นะสิ พูดแล้วมันน่าก็
โมโหป่ะจ๊ะ
นั่นแหละน่าโมโห จืดก็ทำอะไรไม่ปรึกษาเลยมีแฟนหน้าตาอย่างเงี้ยมันควรเปิดซะที่ไหนเรา
อย่ามาแต่งเรื่องอย่ามาปั้นเรื่องนะ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะยังไงฉันก็ไม่เชื่อหรอก
ฉันจะแต่งเรื่องทำไมถ้าจืดเสียฉันก็เสียแล้วฉันลงทุนทำเพลงไปตั้งเท่าไหร่ แล้วถ้าขืนฉันปล่อยให้เธอไปงานอีเวนต์กับจืดนะแล้วไปยืนสัมภาษณ์คู่กับจืดมีคนไม่ชอบเธอมากๆแล้วอนาคตการเป็นนักร้องของจืดอะดับแน่ๆ
ว่าไงบ้างคุณสรุปวันถ่ายที่มันชนกับงานแต่งพี่เอิร์ธนี่เลื่อนได้ไหม ฮะสตูเล็กเต็ม ทั้งเดือนเลย เอาสตูเล็กเต็มเนี่ยคุณก็ย้ายไปใช้สตูใหญ่สิงานแต่งพี่ชายผมทั้งทีนะ ส่วนต่างผมออกให้ไม่ต้องห่วง ฮะ 300,000 งั้นไม่เอาอะถ่ายตามเดิมแหละ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย ตั้ง4 เดือน ใกล้ๆค่อยคิดแล้วกัน เฮ้ย
ถ้าชอบดูซิทคอมเรื่องนี้ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net แอปเดียวที่รวบรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน31 และ GMM 25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM TV หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยค่ะ